ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ พระเจดีย์สามองค์โมเดล การเคลื่อนไหวของกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตยหรือ ดี เค บี เอ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์วานนี้ ได้ออกแถลงการประกาศไล่จีนเทาออกจากพื้นที่อำเภอพญาตองซู ฝั่งตรงข้ามบ้านพระเจดีย์สามองค์อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตายิ่ง เพราะเท่ากับแสดงให้เห็นว่าการดำเนินการของรัฐบาลไทยเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเริ่มเห็นผล และมาถูกทาง จากมาตรการขั้นเด็ดขาดตัดไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตตัดน้ำมันทางฝั่งพม่า ห้า จุด ที่อำเภอพญาตองซูรวมอยู่ด้วย ดี เค บี เอ นั้นคนในพื้นที่รู้ว่าเป็นกะเหรี่ยงเทา ที่หากินกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และขบวนการจีนเทา ที่ประกอบธุรกิจเอนเตอร์เทนเมนต์ครบวงจรทั้งการพนันบ่อนซ่องทางฝั่งเมียนมา โดยเฉพาะที่อำเภอพญาตองซู การออกประกาศของ ดี เค บี เอ โดยขีดเส้นตายให้ขบวนการจีนเทา ต้องออกจากพื้นที่อำเภอพญาตองซูไปให้หมดก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เดือนนี้นั้น ก็เป็นผลมาจากเงื่อนไขสองประการนั่นก็คือ ประชาชนชาวเมียนมาทั้งพ่อค้าแม่ขายและชาวบ้าน ที่หากินอย่างสุจริตต่างเดือดร้อนจากมาตรการเข้มของรัฐบาลไทย อีกประการหนึ่ง ดี เค บี เอ ก็ยังถูกฝ่ายความมั่นคงของไทยและกองทัพเมียนมาบีบด้วยอีกทางหนึ่ง หาก ดี เค บี เอ ไม่ประกาศไล่ขบวนการจีนเทาออกจากพื้นที่อำเภอพญาตองซู ก็จะทำให้กองกำลังของตนเดือดร้อนไปด้วย เพราะจะต้องต่อกรกับทั้งกองทัพเมียนมาที่มีจีนยืนกำกับอยู่ข้างหลังและฝ่ายความมั่นคงของไทย นี้จึงเป็นที่มาของคำสั่ง ที่ออกประกาศโดย ดี เค บี เอ เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสองฉบับ แจ้งให้ประชาชนในเมืองพญาตองซูฝั่งพม่าปฏิบัติตาม ลงนามโดยพันเอกซอเอวันผู้บัญชาการยุทธวิธีที่สองกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตย โดยประกาศดังกล่าวของ ดี เค บี เอ อ้างว่า จากมาตรการปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับธุรกิจการพนันออนไลน์และการฉ้อโกงทางการเงินออนไลน์ในพื้นที่ชายแดนไทยพม่าที่รัฐบาลไทยได้ดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้า และห้ามส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังฝั่งเมียนมา ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกแปด นั้น เป็นเหตุให้ประชาชนในอำเภอพญาตองซูต้องประสบกับปัญหาไฟฟ้าดับและได้รับผลกระทบทางด้านสังคมและเศรษฐกิจในพื้นที่ ประกาศของ ดี เค บี เอ ระบุว่า เพื่อให้ประเทศไทยกลับมาดำเนินการส่งกระแสไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับอำเภอพญาตองซูได้อีกครั้ง อันจะเป็นการบรรเทาผลกระทบทางด้านสังคมและเศรษฐกิจต่อประชาชนในอำเภอพญาตองซูนั้น จะต้องได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาลไทยว่า ในพื้นที่จะต้องไม่มีการดำเนินธุรกิจการพนันออนไลน์และการฉ้อโกงทางการเงินออนไลน์ที่ผิดกฎหมายในพื้นที่อำเภอพญาตองซู ด้วยเหตุดังนั้น ทาง ดี เค บี เอ จึงประกาศให้ขบวนการจีนเทาทุกคน ที่เข้าไปทำธุรกิจเปิดร้านอาหารค้าขายบ่อนคาสิโนและเกมออนไลน์อย่างผิดกฎหมาย ออกจากอำเภอพญาตองซูให้หมดก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด พร้อมคาดโทษว่า หากฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ไม่เพียงแต่เท่านั้น พันเอกซอเอวันยังระบุไว้ในประกาศคำสั่งว่า จะมีการเพิ่มมาตรการในการตรวจสอบและเพิ่มความเข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้ขบวนการจีนเทาลักลอบเข้าไปอยู่ในพญาตองซูอีกต่อไป สำหรับ ดี เค บี เอ นั้นเป็นกลุ่มที่แยกตัวออกมาจากสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ซึ่งนับถือศาสนาคริสต์ และเป็นกลุ่มที่กองทัพเมียนมาให้การสนับสนุน อีกทั้งในทุกวันนี้ก็ยังช่วยกองทัพเมียนมารบกับกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู อย่างไรก็ตามเท่าที่ฟังข่าวมาจากเพื่อนฝูงซึ่งทำมาค้าขายทางด่านพระเจดีย์สามองค์พอได้ความมาว่าที่อำเภอพญาตองซูในฝั่งพม่านั้น มีขบวนการจีนเทาเป็นเจ้าของบ่อนการพนันใหญ่รวมทั้งหมดห้าแห่ง โดยซื้อต่อจากคนไทย ที่ย้ายบ่อนมาจากลาวและกัมพูชาอีกทอดหนึ่ง ในบ่อนเหล่านี้ซึ่งขบวนการจีนเทาให้คนไทยออกหน้า จะมีธุรกิจ entertainment ครบวงจรเช่นว่ามีผู้หญิงชาวพม่าค้าประเวณีอยู่ในบ่อน คิดค่าตัวเป็นรายชั่วโมง มีทั้งราคาชั่วโมงละห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทและ สองพัน บาท โดยมีห้องบริการบนอาคารที่เป็นตึกสองชั้นเหมือนอาบอบนวดในบ้านเรา และในที่อโคจรดังว่านี้ ยังเป็นที่ซ่องสุมของอาชญากรข้ามชาติและแก๊งคอเซ็นเตอร์ ผลประโยชน์ที่ได้จากการเก็บส่วยธุรกิจสีเทานั้นกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ จะแบ่งปันให้ทหารเมียนมาที่มีการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกำลังมาอยู่ในอำเภอพญาตองซูทุกสามเดือน ซึ่งทหารเมียนมาเหล่านี้ก็คล้ายกับว่าพักจากการรบเพื่อมารับบำเหน็จจากธุรกิจสีเทา สรุปเป็นว่า รัฐบาลไทยมาถูกทางแล้ว และเวลานี้พลังสามประสานทหารตำรวจฝ่ายปกครองในพื้นที่ทางด้านจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้ผนึกกำลังกันอย่างเต็มที่และมีเอกภาพ หากสามารถถอนรากถอนโคนขบวนการจีนเทาในอำเภอพญาตองซูได้สำเร็จ ก็น่าจะยกเป็นพระเจดีย์สามองค์โมเดล เพื่อเชิดชูให้ไทยเทาได้เห็นเป็นเยี่ยงอย่าง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty